ครับผมผมเจ้าขุนทองหุยห้าหุยห้าครับผมอยู่กับน้อง
แชมป์ณัฐนิตครับ
แชมป์ณัฐนิตวันนี้ อี พี แรกผมจะเอาน้องมาปลุกปั้นเอามาปั้นครับเพราะน้องมันพูดไม่ค่อยเป็นลองลอง present ตัวเองหน่อยอ่ะ
ใช่ครับปัจจุบันนี้โสดมากเลยครับ
อยากมีคนรู้ใจเอา มึงอะชอบอายเนี่ยแล้วผมว่าผมจะไม่เอามันมาเข้าเฟรมแล้วต่อไปมันหล่อเกิน ผมเลยกลายเป็นไม่หล่อเลยต้องเอาคนหน้าตาไม่ดีมาถ่ายโอเคเดี๋ยวมาซื้อห่อหมกกันเอาอะไรก็ได้สองอย่างพี่อย่างอย่างละอย่างละไม่เหมือนกันใส่ข้าวแล้วผมจะกินตรงนี้เลย
น่ากินเนาะพี่เนาะ
น่ากินน่ากิน น่ากินน่ากิน นึกว่าไม่ร้อน อืมอร่อยไหม
ลองลองอ่ะพี่ อร่อยครับอันนี้ จะมันๆ
君の虜になってしまえばきっともう
ได้พี่
เออ
戻れなくたって忘れないで。
อืม
อร่อยไหมพี่
ของเองอะไรวะ
มันไข่แมงดา
อุ้ยไข่แมงดา
ความไม่ขุนอร่อยผมผมชอบความไม่ขุนมากกว่า
บอก เอาน้องกรีนสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงไงมามากับใครมากับใคร
ทำอะไรเนี่ยมาคนเดียวดิเป็นคนโสด
อะไรนะ
คนโสดต้องมาคนเดียว
โสดมาคนเดียวไปไปสั่งเลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้เอาเลยอ่าได้ได้
อ๋อ
สั่งเลยครับสั่งเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตรงนี้นะ ไอ้นี่อร่อยกว่า
ความแต่ส่วนตัวของผมผมชอบของพี่ขุนมากกว่า
แต่มันมีหลายแบบนะ อันนี้ปูหรือเปล่า
กั้งน่ากินมากเลย
กั้งใช่ไหมกั้งใช่ไหมโอเค
ลองลองดู อยากอยากมีครีมมีในโต๊ะไหม
ยังมีอยู่เอาเอาแบบเอาแบบสองรุมหนึ่งเลยได้ไหม
เอองั้นป้อนน้อง เออเดี๋ยวพี่ป้อนสองคนนะ
อ่าก็ยังมีนะนะ
เอา อย่าเรียกมากค่ะ
อืม
เอาป้อนน้องป้อนน้องคืน
ต้องทำใหญ่ๆหน่อยนะเพราะว่า น้องเขาใหญ่
ขอบคุณครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ยังไงวะ ใหญ่ไหม
ได้
充実するのもっと。
เป็นไงคะ อร่อยไหม อร่อย
เดี๋ยวจะพาไปร้านอื่นบ้าง อาจจะพาไปกินน้ำปั่นน้ำหวานขนมผลไม้มันติดคอครับก็เลยอยากกินชา สี่แก้วเลยหนึ่งสองสามให้ตากล้องหนึ่งเอาตังมา ครับอ๋อสวัสดีครับซื้ออะไร ซื้อ ซื้อชาเหมือนกันบอก มากับใครอ๋อนึกว่ามากับแฟน <laughs> ล้อเล่น แฟนผู้ชายบ้าเลย เนี่ยได้ออกกล้องกับพี่เลยเนี่ยพี่ถ่ายรายการอยู่ เดี๋ยวลองดู ลองกินดู ชื่นใจอ่ะลองดู
เอาออกไม่ได้สักที
คืออะไรชื่นใจ อ๋อชาชา อันนี้มุกใช่ไหม
แป๊ก อร่อยนะ
ครับผมเดี๋ยวจะมาป้อนนมหมูกันครับนี่ นมหมู มาไม่ใช่
เราคิดว่าเป็นหมู
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงเวลาให้อาหารหมูแล้วนะครับก็คือการให้นมหมูนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาให้นมน้อยมากๆเลยเนี่ยมันไม่เต็มขวดเลยไอ้นี่น้องแชมป์ วันนี้ผมก็ชวนน้องแชมป์มาด้วยนะ
โอเคครับตอนนี้อยู่ที่ร้านขายบาร์บีคิวนะครับเดี๋ยวจะมาชิมกันคนละหนึ่งไม้นี่ต้องราดอะไรด้วยไหมครับ
หลังจากนั้นเราก็มากินบาร์บีคิวต่อกันครับผมก็มีน้องแชมป์นะครับแล้วก็น้องกรีนรัติกานะครับที่ผมเชิญมาก็กินอย่างอร่อยๆวันนี้กินหลายอย่างมากครับกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยถ้ากินเยอะเกินท้องมันจะบรรจุไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปให้อาหารช้างกันครับ
เข้ามาเข้าดาราเขาไม่หันหลังใส่กล้องพวกนี้อะไรเนี่ย ครับผมเดี๋ยวจะให้อาหารช้างกันนะครับคือให้อ้อยนั่นเองนะครับเอาพี่ถุงหนึ่งครับ
ครับผมอ้อยซื้อให้ช้างกินนะครับตอนนี้ก็สงสารน้องช้างมากเลยแล้วน้องช้างก็น่ารักมากๆครับในงานช้างเนี่ยเรามีช้างเยอะมากๆเลยตอนนี้เราก็แอบถ่ายรูปกับน้องช้างแล้วก็เล่นกับน้องช้างครับ
คุณลุงครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ตังค์คุณลุงนะเดี๋ยวผมช่วยคุณลุงสีนะนี่นะครับมามาร้องเพลงให้คุณลุงหน่อย นี่นะครับ
ใช้จะสีนะคะ
มาเดี๋ยวผมช่วยนะคุณลุงนะ
ค่ะนี่
อ่า
ต้องนั่งด้วยนะไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออปรเลย
เอาเลยเลย
ถ่ายหน่อยถ่ายแล้วคนดังติดตามตลอดทางช่องเฟซบุ๊กนะเนี่ย
อ๋อครับพี่สวัสดีครับอ๋อพี่อยู่ท่าตูม อันนี้ถ่ายคลิปวิดีโอครับทำคอนเทนต์
อ๋อ ตัวใหญ่มากเลย
อาแชมป์มา มันกินเร็วมากเลย
กินเร็ว
นี่โอ้ยหมดเลย กลัวกลัวมันในเนี้ยกลัวมันทำร้ายอ่ะ ไม่ใช่ไหม
ไปพี่ลองไปดู
มาเมื่อถ่ายกับกูนี่ มา อันนี้ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ผม
สวัสดีค่ะ
ผมเคยไปบ้านพี่ครั้งหนึ่งกับอาจารย์ทอมมี่
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนั้นผมไปเล่นดนตรีให้น้องเอฟอะไร
ใช่จำได้จำได้ วันนั้นเราเมากันมากเลย
ใช่ เมาแล้วพี่บอกว่าพี่จะจ้างผมรีวิวอะไรสักอย่างแล้วก็ไม่จ้างสักทีเลย
<laughs> เออ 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 <laughs> ยายจำได้เดี๋ยวจ้างรีวิวทางนั้นเดี๋ยววันนี้เราช่วยขายอ้อยกันดีกว่า
<laughs> โอ โอเคโอเค <laughs> ไม่ผมถ่ายเดินถ่ายงานไง
ค่ะอ๋อ โปรโมทร้านหลายๆร้านดีดีมากเลยดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ โอเคครับ ครับโอเคนะพี่ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูในคลิปเพจผมนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไม่
ไปเลย
<laughs>
อะไรหาทำไมไม่เจอ
ต่อมาเราก็มาเดินชมบริเวณรอบงานช้างนะครับตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรภาพจำลองสถานีรถไฟอำเภอศรีขอรภูมินะครับผมนี่ก็มาตีระฆังแม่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 งหลังจากนั้นก็หิวน้ำครับเดินจนเหนื่อยก็เลยมาซื้อน้ำส้มน้ำส้มนี่คั้นจริงๆนะเอาชนแก้วเหมือนดื่มเบียร์เลย หลังจากกินน้ำส้มเสร็จพวกผมก็มากินปลาหมึกกันต่อแซ่บๆนะครับปลาหมึกย่างครับไม้ละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราเลือกนะครับครับก็พากันกินครับกินอย่างอร่อยอร่อยเลยต่อมาผมก็พาน้องๆมารำโอ้โหรำก็ไม่เป็นอายมากไอ้ผมมาพอได้ผมกับกรีนได้แต่ว่าแชมป์มันรำไม่เป็นเลยอันนี้ผมบังคับแชมป์มันมารำนะเนี่ยเห็นแม่ๆเขากำลังรำบนเวทีพอดีผมก็เลยดึงแชมป์มันมารำด้วยให้สนุกผมกำลังปั้นน้องให้น้องฝึกกล้าการแสดงออกนั่นเองนะครับ
โอ้ขุนทอง
เอ้า
เอ้า
พี่ดำสวัสดีครับ
เฮ้ย
มากับใครมากับใคร
สวัสดีสวัสดีพี่สวัสดี
นี่ผมกำลังถ่ายนี่อยู่พอดีเลยมากับใคร
โอ้ นี่ว่าจะขอเข้ากล้องด้วยได้ไหม
อ๋อ
ได้ได้เข้าได้เลย
ไปดิ
เนี่ย
เดี๋ยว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 
ทำไมเข้าทางเข้าเล็กจังเลย
อะไรนะ
ทางเข้ากล้องเล็กจังเลย
รูมันเล็ก
ไอ้นี่ไอ้นี่อยากถ่ายคอนเทนต์ถึงขั้นวิ่งตามอ่ะ
ไม่ใช่ครับเนี่ยจะเข้ากล้องเนี่ยอยากเข้ากล้อง
ไม่ได้เข้าตรงนั้นไม่ได้
อ๋อเข้าไม่ได้
มาจากไหนมาจากไหนมาเรื่องตีเหรอ
เข้าทางอื่น
ไม่ก็มาเที่ยวงานช้างนี่แหละ
มากับใคร
ใช่นี่มากับลูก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 สาวลูกสาว
ไหนอยู่ไหนครับ
ลูกสาวอยู่ไหนละสอง
เอาทิ้งทิ้ง
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เห็นกล้องวิ่งมาหากล้องทิ้งเลย
ยัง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 
โอเคที่ผมจะไป
ครับผม
ไปเรื่อยๆนะพี่โอเคใคร
ไปเรื่อยๆ
ไปไปไปทางไหนเอาแค่นี้เหรอ
ว่ากันขอบคุณมากๆครับ โอเคนี่แหละพอแล้ว
เฮ้ย ดำสามวิเหรอ
เออนี่แหละ
เดี๋ยวดำสามวิ
เฮ้ยสองวิ
สามวิ เป็นไงน้องผมหล่อไหม
มากเลย
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันกลัวมันกลัว
เฮ้ย
ไปรอแล้ว
เหลือให้หน่อยเหอะขอร้อง
คอนเทนต์คอนเทนต์
ขอร้องขอร้องเหลือให้หน่อยขอร้องขอร้อง
น้องยังไงเรายังไงเรา
เย้
เอาเพลงยังไงเหลาเดี๋ยวขึ้นให้
ยังไงเรา
ไม่รู้จะบอกยังไงเราไม่รู้จะเอายังไงดี
ไม่รู้จะบอกยังไงเราไม่รู้จะเอายังไงดี ไอเด็กบ้านนอกคนนี้มันอยากเป็นแฟนของเธอ
ทำดีทำดี
ครับผมไปแล้ว ฝากด้วยครับพี่ชายช่องอะไรฝากอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ช่อง
อีสานใต้จ้ะ
บ่าวดำบ่าวอีสานใต้ใช่ไหม
บออีสานใต้
อ๋อบ่าวอีสานใต้เฉยนะโอเคครับไปละ
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปไปช่วยแชร์ด้วยนะรอไหม
อุ้ยอันนี้สวยว่ะ
อันนี้จ่ายเองนะ อ่ะจ่ายเองนะครับ
ไม่มีสปอนเซอร์นะคะอันนี้จ่ายเองนะครับ
<laughs>
โอเคได้คนแรก
เอ้า
อ้าว
ไม่แล้วพี่บ่าว
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคอันนี้แว่นหนูนะอันนี้แว่นหนูนะ
จะมาดูแว่น เจอตลอดเลย แกเดินตามตลอดเลยตั้งแต่เห็นเราถ่ายรายการกันแกเดินตามมาตลอดเลย
จริงเหรอ อุ้ยเท่เลยว่ะไม่ไม่ถอดเลยเว้ย
ตามหลังตลอดตาม
เอ้ยใจเย็น
เข้าเข้าเข้าทางหลังเหรอ
นี่ เข้าหลังน้องดีกว่า
อีแค่นี้เจ็บว่ะ
คือไม่พี่ มันได้ไหม
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วน
ตีใหญ่ไอสัตว์ตีอ้วนพ่อมึงแหละเอาตีอ้วนใส่อย่างนี้เหรอ เอากวนตีนไม่ อันนี้มันทำอะไรก็คือหมด
ดูเพลงด้วยดูดูเพลงด้วยเต้นด้วยดูเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายให้อันนี้
รอเลยเอ้ยมีคนซื้อให้หนูขอบคุณค่
ว้าว
ไม่พี่จ่ายให้แค่ผู้หญิงของมึงกูไม่จ่าย
ะ
ใจร้ายใจร้ายจังเลยครับ
จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวหักค่า
หาค่าตัวเหรอ
ให้เออหักค่าตัว จ่ายให้หมดเลยนะเนี่ย
เวลาเวลาคุณขับรถไปเที่ยวมันจะใส่แว่นบังตา
คือไหม
ขอบคุณครับ
แว่นอะไรอย่างงี้วะ
เท่เลยเหมือนไหมไทย
เฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้เอ้ยพี่ดำไอ้พี่ดำนะ พี่คุณ
เท่ไหมท่าเต้นพี่
พี่ดำ เอ้ยได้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 นี่นี่นี่ นี่ เท่ว่ะมันอยู่ในอวกาศเลย
ไอ้เหี้ยเอาไปเก็บคืน ให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอา
อ้าว
ทำไมตามมารังควานผม
สามเซนเราสามวิ
ไอ้ก็ที่แหละก็อยากเข้ากล้อง
อ่าได้
ได้ได้มาชิมด้วยกันมาอ๋อได้ได้เอามา
ได้ได้ได้ ได้ได้พี่เบาพี่เบา
ไอ้นี้กุ้งดองซีอิ๊วถูกไหมครับ
ใช่
อ่ามา มองกล้องดาราต้องมองกล้องโอเค
คิมิโนโตะอันตังตัง
เอาไป
คิมิโนโตะ
อ่ามาน้องมา
นี่
พี่ดำมา โอ้มีแต่ดารามาเลยอืม
อืม
โอเคไปแล้วออกกล้องแค่นี้ไปเลย
สามวิ
สามวิอีกแล้ว
สามวิ
ชิมดู
อืม
อืม
อร่อย
งาช้างสุรินทร์ครับโอเคแล้ว bye bye ไปแล้ว